สวัสดีค่ะ ราคาทองวันนี้ 11 ธันวาคม 67 พุ่งแรงมาก รีบตัดสินใจเทียบราคาปิดเมื่อวานนี้ ราคาทองคำวันนี้สมาคมค้าทองคำเผยพุ่งแรงมาก รีบตัดสินใจ เทียบราคาสุดท้ายวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมา ทองรูปพรรณขายออกบาทละ 43,550 บาท ราคาทองคำประจำวันที่ 11 ธันวาคม 2567 ปรับขึ้น 450 บาท เปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยราคาทองรูปพรรณขยับมาอยู่ที่บาทละ 43,550 บาท ตามข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำ เมื่อเวลา 9:01 น.ที่ผ่านมา ทองคำแท่งมีราคารับซื้อในประเทศอยู่ที่บาทละ 42,950 บาท ขายออกบาทละ 43,050 บาท ตามประกาศครั้งที่ 1 ประจำวันนี้ ขณะที่ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้ออยู่ที่บาทละ 42,175.12 บาท และขายออกที่ราคา 43,550 บาท ทั้งนี้ในส่วนของราคาทองคำโลกโกลด์สปอตอยู่ที่ระดับ 2,700.50 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ สรุปราคาทองวันนี้ 11 ธันวาคม 2567 ประกาศครั้งที่ 1 ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 42,950 บาท ขายออกบาทละ 43,050 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 42,175.12 บาท ขายออกบาทละ 43,550 บาท ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ MTS Go ของห้างทองแม่ทองสุกระบุว่า ตลาดเก็งธนาคารกลางสหรัฐเฟดหั่นดอกเบี้ยส่งผลให้ทองโลกพุ่งเฉียด 2,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่ทองไทยยังต้องลุ้นยืน 43,000 จากค่าเงินบาทที่แข็งค่าสุดในรอบ 5 สัปดาห์ ขอบคุณข่าวสดค่ะ